ครับสวัสดีครับพบกับรุ่นคนตะวุฒในรังที่สองนะครับกว่าหลันมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเลยบนรังว่า ดูยังไงรังนี้อันนั้นจัง ถ้าจำได้นะครับรังเดี๋ยวผมว่าเอ็นรังกาวัดนะครับรังนี้เนี่ยมีมาหลบจ้องนะครับอยู่ตอนก้านางมันผมก็อยากตอนก้านางนะครับ คลิปแรกก็ว่าเร่งเร่งกลางไปนะครับ นัวนุปึงเนาะ มันดอกคือมันเลยผมหนังอยู่ใต้รังมันอยู่เลย เดี๋ยวตาไม่หมดดีเต็มก้อนอย่าว่ากันนะครับว่าใต้มาไล่รังแล้ว เพิ่งลูกไม่ได้ลุงไอ้ที่ ยังมังไม้ล่ะนี่คนนี้ ก้นกระมืดนะครับ โอ้ย อีกปึ้งล่างแล้วเลี้ยงเออ มากินนะ เจือวะ ง่าแต่ปึ้งโป้ไป เออบอกดีวะ ไม่ตามหัวน้ำเลยหลังนี้จอยวะ เล็กจังหมดเลย น้ำตาโดนลาวดูไหมว่าน้ำแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้น้ำยศลังจ้า น้ำยศลังน้ำยศลัง โอ้น้ำยศลังน้ำยศลัง น้ำยศลัง โอ้ยดังวูกเลย ลืมเปิดลืมเปิดกว่าเลยอ่ะ ใส่เกลือน้อยๆ น้ำยอดล่างหนังกูกเลย เดือกเอาตะกี้ น้ำยอดล่างน้ำยอดล่างหนังกุกเลย ก็เอาตำยาเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยนี่จั่ว เขาเรียกน้ำผึ้งแต่งตามนะ ร้อยละ ยังมั่งแต่ยอดลัง เอามาแตงเอาบนนี้นะครับ เอามาแตงเอามาแตงเอาน้ำยอดลัง ไม่แล้วไม่แล้ว นี่ตัวจักรากและกล้องทำวันโอเคด้วยทางนี้ ครับถ้าจอก็ช่วยกดเจกดไลค์ให้กันนะครับกับรุ่นคุณตาบูด พบกันลังต่อไปลาในวันตัดไฟนะครับ หลังนี้ก็ขอบคุณมากครับกับการรับชม การ subscribe การกดติดตามนะครับ การกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากนะครับ ลุยกับลุย นู่ในร่างมันผมมีมั่งนะครับในรูบางทีบางเอง เดี๋ยวผมตั้งให้มันกิน ลุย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  มันเหมือนก้นกันในตำไตดนนะครับ ยังมั่งกวดต้องกวดนะครับอย่างนี้ ยอดลั่งนะครับน้ำพึ่งยอดลั่ง เห็นถึงไหม อีเผยอันนี้พึ่งอันนี้ เออเอาเอา ลงกับลง กับขอบคุณมากนะครับวิวก็ช่วยนะครับนวลกลองกล้าเล่ต่ำตายเป็นกว้าน้อยๆแล้วนะครับ กับ หวัดดีครับก่อนพบกันหลังไม้ในวันต่อไปแล้วนะครับกับโลนคนตะโบดนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด